รถจริงๆ หรือจกตา รถจริงไหมนะ รถจริงไหมนะ เอ๊ะรถจริงหรือเปล่า น่าจะรถจริงๆแหละ สวัสดีมิตรรักแฟนเพจเมืองเลยยามาฮ่าทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับแอดมินพัตตี้ มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะ เฉพาะร้านเมืองเลยยามาฮ่าเท่านั้นนะคะ มาดูกันเลย โปรโมชั่นประจำเดือน แถมบัตรกำนัลมูลค่าสูงสุด เจ็ดพัน บาท สามารถใช้เป็นส่วนลดเงินสดและเงินดาวน์ได้เลยนะคะ รถจริงๆค่ะ ราคาเงินสดของรถรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้าซื้อรถเงินสด เราลดให้ เจ็ดพัน บาท เหลือเพียง เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มสุดๆเลยนะคะ ส่วนเงินดาวน์ เรามีช่วยดาวน์ให้ เจ็ดพัน บาท รับรถฟรีไปเลยค่ะ สามสีสันใหม่ล่าสุด สีแรกสีเทา สีน้ำเงินเทา และสีสุดท้ายสีดำค่ะ มาดูฟีเจอร์โดดเด่นกันเลยนะคะ ไฟหน้าโมโนโฟกัส แอล อี ดี สว่างสูงสุดในยามค่ำคืน สวิงอาร์มอลูมิเนียมแบบไดแคสแบบโมโนคอร์ส ร่วมกับกระเดื่องซับแรง เพื่อเพิ่มสมรรถภาพในการทรงตัวที่ดียิ่งขึ้น หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอล มัลติฟังก์ชัน พร้อมตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์ ระบบไฟเตือนเปลี่ยนเกียร์ shift light โช้คหน้า Telescopic Upside Down ระบบกันสะเทือนหน้าด้วยโช้คหัวกลับ ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ควบคุมตัวรถได้ดีดังใจ ภาพรวมรถรุ่น เอ็ม ที สิบห้า สี่จังหวะ สูบเดี่ยว โช้คสี่วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี น้ำมันเชื้อเพลิงสามารถจุได้สูงสุดถึง สิบ ลิตร รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สอง แปด หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เมืองเลยยามาฮ่าสำนักงานใหญ่ สาขาอำเภอเมือง และทุกอำเภอในจังหวัดสุดท้ายนี้กดติดตามเพจเมืองเลยยามาฮ่าและกดไลค์กดแชร์
เลย
คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ